สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Peepop Gamer นะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับผมในเกม Speed Drifter นั่นเองนะครับผม ซึ่งคลิปนี้ผมก็จะมาไต่ rank นะครับผมซึ่งรถที่ผมจะมาไต่ rank นี้ก็มี2คันนะ ก็คันแรกที่ผมจะไต่ก็คือเป็นรถสายฟรีล่าสุดเลยนะผม ที่มีชื่อว่า Blue and White Ink นะผมแล้วก็อีกคันหนึ่งก็ที่ผมได้มาถาวรเป็นรถฟรีเหมือนกันนะผม ก็คือ Mountain C คันนี้นะผมซึ่งผมก็ทำคลิปรีวิวไปแล้วนะ เรามาดูกันนะของ Mountain C ก่อนนะผมก็จะประมาณนี้นะ นี่ไปด้านซ้ายนี่ก็ซ้ายนะ นี่ก็ซ้ายนะผม นี่ก็สายกลางนะผม แล้วก็สายกลางหรือไม่มีสายนั่นเอง ส่วนอีกคันนึงนะผมก็เหมือนกันนะครับผมก็ การนับนะครับผม ตัวเครื่องสายซ้ายนะผม แรงส่งซ้ายนะครับผม เชื้อเพลิงไปด้านซ้ายนะครับผม เทอร์โบเล่นสายกลางนะผมส่วน N-Tank ไม่มีสายนะครับ มาผมจะใช้2คันนี้ในการ ไปลงแรงนะผมก็คือใช้รถสายฟรีเล่นไต่แรงนั่นเองนะครับผม แรงผมตอนนี้ก็ Diamond 2นะ 26/75 นะครับผม เดี๋ยวเล่นไปเรื่อยๆกันแล้วกันนะครับผมผมจะเล่นแบบสลับรถกันไปนะ โอเคมาเรากดโซโล่กันเลยครับผม มาด่านอะไรครับผม เพนกวินนะเพนกวินผมจะใช้รถเป็นคันนี้ก่อนนะครับผม Blue and White Ink นะ มาครับผมเดี๋ยวเรามาไต่แรงกันหน่อยก็แล้วกันเนาะ ช่วงนี้ก็ Diamond นะผมจะ เขาเรียกว่าอะไรเจอคนแบบตึงๆนิดนึงนะเพราะว่าแรงมันเพิ่งรีนะครับผม โอเค ตอนนี้ผมก็ พยายามฝึก ประจำนะ ถึงผมจะทำงานก็ฝึกประจำนะ พูดง่ายๆคือก็เล่นเรื่อยๆนะผมมีเวลาเล่นเหมือนเดิม ฝีมือไม่ได้ตกเลยก็เล่นเหมือนเดิมมีแต่พัฒนาขึ้นไปกว่าเดิมนะ Speed Drift ผมก็ยังเล่นเหมือนเดิมไม่มีเลิกเล่นหรอกครับผม อุ๊ย พลาดพลาดพลาด เมื่อกี้ผมต้องตัดในตัวนะ เพราะว่าผมทำCWW ตรงนั้นไม่ติดนะ ผมเลยต้องตัดในโตเพื่อใส่ความเร็ว CWW นะ โอ้ได้ที่4นะ เข้มจริงครับผม เวลาเท่าไหร่ 1.50 ก็ไม่ได้แย่นะ นี่น่าจะลบนะ เกมแรกนะผม ได้ที่4ซะงั้น อ่ะ โอเคครับผมบวก0นะ ก็ไม่ได้ลบนะ ไป เดี๋ยวเราไปเกมต่อไปกันเลยครับผม ไป ด่านอะไรครับผม Train Station นะ มาครับผมในด่าน Train Station นะครับผม ซึ่งเกมนี้ผมก็เปลี่ยนมาเป็นรถ Mountain C นะครับผม ก็คลิปนี้ผมก็จะเล่นเป็นรถสายฟรีทั้งหมดเลยนะ เล่นรถสายฟรีภารกิจนะผม ก็มาเล่นเพื่อให้ดูว่าสายฟรีก็ดีเหมือนกันนะผมแบบ มันก็แรงอ่ะ สามารถเอามาไต่แรงได้นะครับผม อย่างที่เขาเล่นกันนี้ก็รถฟรีทั้งนั้นเลยนะครับผมนะ เอ้ยพลาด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 ผมจะตามที่1ทันไหมเนี่ย คือผมพลาดบ่อยมากเลยนะด่านนี้ เวลาผมเพิ่งลง39เองอะ ไม่ได้เหยียบแท่น อุ้ย ผมใจแอดวานซ์ก็ไม่ได้นะกลัวชนนะเมื่อกี้เนี่ย เอา CW ไม่ติด อุ้ยเวลาดีอยู่นะ 45 46 โอเค เฮ้ยก็เวลาก็ใช้ได้อยู่นะ ไม่ได้แย่ไม่ได้แย่ครับผม หายไป7วินะ กับเวลาเดิม <laughs> โอเคก็ถือว่าได้นะสำหรับ Mountain C นะผม โอเคบวกมา7แต้มนะครับผม นี่เป็น33แล้วนะจาก26นะครับผม ไปเกมต่อไปกันเลยครับผม สเกลคิวนะครับผม ถ้าใครอยากจะเล่นด้วยนะผมก็แอดผมมาเลยนะผมในเกมผมรับเหมือนเดิมนะ ใครแอดมาผมก็รับนะครับผมนะ อันนี้ก็ ไม่ต้องมีในตัวนะก็ได้นะเพราะว่าถ้าหลอดในแท้งเต็มปุ๊บมันได้ในตัวเลยเหมือนไอโซอะแต่ว่า หลอดในแท้งมันไม่ทะลุหลอดก็เท่านั้นเอง เมื่อกี้พลาดนะ เมื่อกี้พลาดหนักนะ เอาตรงๆผมไม่ได้เล่นนานเลยนะเนี่ยด่านเนี่ย แต่ว่าได้อยู่จำลายด่านได้อยู่ CW ไม่ติดแล้ว ตรงนี้คือตัวที่บอกใช่ไหมโอเคถูกแล้ว ในรถคันนี้ก็กดในเตอร์โอไปเลยนะผม โอ้เดี๋ยวชน อุ้ยถ้าชนเมื่อกี้นี่ไม่ได้ในตรงเลยนั่นอ่ะ โอ้โหตามมาละ29 30ไม่ถึง30นะ 29.80 นะเฮ้ยเวลาก็ดีอยู่นะ โอเคผมพลาดเยอะด้วยแหละก็เลยได้ 1.29 นะ มาด่านอะไรครับผม โอ้เป็นกวินเหมือนเดิมนะ ไปมาครับผมตอนนี้ผมก็ใช้เป็นรถ Mountain C นะ เปลี่ยนมานะผมจาก Blue and White Ink นะ ก็ Mountain C นี่สำหรับ ด่านที่แบบเลี้ยงบูธเยอะๆนะครับผมสำหรับคันนี้นะแล้วก็ เหมาะกับด่านรอบเดียวอ่ะพูดง่ายๆคันนี้นะ เพราะ skill มันเกี่ยวกับ mini boost แล้วก็ ยิ่งด่านทางสั้นๆนี่ยิ่งเหมาะนะสำหรับรถคันนี้เพราะว่าเวลาแซงกันนี้ skill มันจะติดบ่อยมากนะผม skill เรื่องการได้ในตัวนะ ก็เป็นต้องบอกว่า2คันที่ผมเอามาเล่นเนี้ยคือสามารถเอาไปไต่ rank ได้สบายเลยนะครับผม อุ้ยโอ้โห mini boost ไม่ขึ้น สำหรับผม2คันนี้ผมชอบคันไหนมากกว่ากันนะเหรอก็ ว้าไอชน โอเค ถ้าสำหรับผมนะผมให้Blue and White Ink นะผมชอบคันนั้นมากกว่านะเพราะว่า โอ้ย เพราะว่า Blue and White Ink อ่ะมันไม่ต้องเก็บในโตก็ได้นะมันเล่นเหมือนไอโซเลยอะแต่ว่า แค่เอ็นแทงมันไม่ทะลุหลอดเหมือนไอโซแล้วก็ โอ้ยอะไรคันเนี้ย ปล่อยผมวิ่งผ่านดีๆหน่อยก็ได้พี่ ว่าอะไรอย่าเบียดผมเลย โอ้ย ขอที่3นะพี่ พี่กด ECU ไปแล้ว โอ้พี่มี ECU เหรอ พี่มี ECU นะ ผมให้พี่เบรกใส่อะจังหวะนี้อุ้ยรถไหล โอเคโอ้โหที่1ที่2หายไปไหนเนี่ย โอ้ยรถไหลรถไหล โอเคเจอที่2แล้ว โอ้โหเวลาแย่นะครับผมตอนนี้ เฮ้ยโอ้โห ผมในโตขาดนะ โอเคได้ที่4นะ โอเคพลาดบ่อยเกินเกมนี้นะผม ลบไหมตานี้น่าจะลบนะเพราะว่าผมได้ที่4นะว่าไงแต้มโอ้โหไม่ลบนะครับผมไม่ถือว่าโอเคอยู่นะ เป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับการไปไต่แรงรถสายฟรีนะ2คันนี้ก็ถือว่าแบบดีทั้ง2คันเลยนะสำหรับผมนะ ก็คันนี้ก็สำหรับผมก็ถือว่าดีสุดนั่นแหละครับผมนะ เรื่องบรรดารถฟรี2คันที่ผมเล่นมานะ รถคันนี้ก็ดีนะครับผมนะ เพราะว่ามันเป็นสาย mini boost นะคันนี้นะครับผม ส่วนคันนี้ก็เล่นสไตล์เดียวกันกับ ไอโซเลยนะครับผมเพียงแค่มันเป็นแท้งไม่ทะลุหลอดแล้วก็ไม่มี mini boost กักเก็บไว้เท่านั้นเองนะ อ่ะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับผม